มันจะได้จบ
มันจะได้จบใช่
เรื่องเธอมั่งเรื่องเธอทันไหมเนี่ย
นี่ไม่เรื่องอีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่เรื่องแพทแต่เป็นเรื่องของคุณพลอยชิดจันทร์
ล่าสุด
หลายๆคนอาจจะจำได้เมื่อโหหลายเป็นปีแล้วอะเป็นปีแล้วที่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณพลอยเนี่ยเขาออกมาโพสต์ระบายความในใจเกี่ยวกับบ้านที่เขาซื้อแล้วเขาซื้อเราด้วยนะ
ค่ะ อ๋อ
ซื้อแบบซื้อขาดเราด้วยนะจากหมู่บ้านหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเขาไม่ได้ซื้อหลังเดียวคือเขามีลูก4คนแล้วเขาต้องการบ้านขนาดใหญ่เขาก็เลยซื้อรู้สึกว่า หลัก50ล้านมั้งแพทไม่แน่ใจ หลัก 50ล้านรวมๆแล้ว50-60ล้านปรากฏเนี่ยเขาเจอสภาพเขาก็เลยถ่ายรีวิวบ้านเขา
หรอ อ๋อ
ย้ำนะว่าเขาซื้อไปแล้ว
อ๋ออ๋อ
ซึ่งยังไม่ได้อยู่ไม่ได้ไปดูไม่ใช่ไปดูโครงการนะเขาก็รีวิวว่าเนี่ยปรากฏมันก็มีการฟ้องร้องกับโครงการเกิดขึ้น
ค่ะ อ่า
แต่เหมือนเรื่องราวเนี่ยจะจบลงแล้ว
จบแล้วใช่ไหม
เพราะว่า หลังจากที่โพสต์อันนี้ไปอ่ะพี่พลอยเนี่ยน้องพลอยเนี่ยเขาโดนหมายศาลจากของโครงการนะคะเรียกค่าเสียหายในการทำคลิปนี้50ล้านบาท
อ๋อโดนฟ้องกลับเหรอ
โดนฟ้องกลับซึ่งพลอยบอกว่านะการที่แชร์เนี่ยเพื่อให้คนดูที่ติดตามรายการน่ะได้ประโยชน์นี่คือหมายเห็นไหมมีหมายมาจริงได้ความรู้จากประสบการณ์จริงที่ได้เจอไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีหรือว่าร้ายหรือทำให้ใครเสียหายไม่ได้บิดเบือนความจริงเลย
ค่ะ อ้าวถ้าอย่างนี้ ถ้าแบบนี้เราซื้อบ้านมาแล้วบ้านมีปัญหาเราทำไงอะต้องไปฟ้องเอาเหรอ
ใช่ค่ะอ่ะหนึ่งอย่างนะที่พี่พลอยกำลังจะบอกก็คือว่า ไม่ให้โพสต์ แต่ฟ้องเลย
แสดงว่าซื้อบ้านถ้าบ้านมีปัญหาให้ฟ้องเอา และเขาจ่ายมาค่าเสียหายแต่ถ้าการที่เราโพสต์เป็นการประจาน ฉันเคยโดนนะฉันเคยโดนนะ
ใช่ ใช่ อันนี้คำความหมายนี้
มีคนมาหลอกฉันหลอกเงินหลอกทองอ่ะแล้วฉันโพสต์ลงเฟซสรุปฉันโดนฟ้องกลับ
งงเหมือนกัน
ก็เลยคดายกลายเป็นว่าอีคนที่หลอกฉันก็เลยเจ้ามันไปเพราะว่าฉันไปโพสต์ประจานนาง
เนี่ยมัน
งงไหม
คือตรรกะเนี้ยเดี๋ยวแพทมองว่ามันงงนะคืออันเนี้ยอย่างที่แพทบอกคือบ้านก็เป็นบ้านเขา
มันงงนิดนึง ค่ะ
แล้วเขาก็แค่รีวิวบ้านของเขาเอง
ไม่ได้โดน อันนี้โดนต่อให้ใครมาด่าเราแล้วเราชื่อรู้ชื่อนามสกุลเขาแล้วเรามาโพสต์ว่าเนี่ยคนนี้ด่าฉันแล้วเราโพสต์ชื่อนามสกุลเราก็โดน
โดน โดน ยิ่ง
มันเป็นเรื่องแบบนี้จริง
งงมากยิ่งจริงยิ่งโดนเขาบอกว่าตอนเนี้ยแล้วล่าสุดเนี่ยนะคะน้องพลอยเนี่ยเขาออกมาโพสต์ขอโทษ
ๆอ๋อ
คือหลังจากเรื่องราวผ่านไปนานมาก
เอ็นดูนางเนาะ
ทุกคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมน้องพลอยถึงออกมาขอโทษนี่ ออกมาขอโทษแพ้คดีหรือเปล่าหรือเกิดอะไรขึ้นเลยมีการโพสต์ขอโทษ
ค่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกจะแพ้จะชนะนะพลอยเป็นคนน่ารักเสมอ
คือแพทมองว่าอาจจะไม่ได้แพ้หรืออาจจะไก่เกลี่ยกันลงตัวก็ได้
จะได้จบสวย
แล้วทางนั้นก็บอกว่าเอางี้เพื่อให้มันจบสวย
ๆค่ะ
ฟ้องก็ไม่ต้องฟ้องส่วนบ้านอาจจะเดี๋ยวเข้ามาดูแลหรืออะไรยังไงแต่ขอให้น้องพลอยช่วยโพสต์ขอโทษได้ไหม
ค่ะ จะได้ไม่มีปัญหาโครงการ
ตามสื่อโซเชียลของน้องพลอยจะได้ไม่มีปัญหาเพราะยังไงน้องพลอยก็ต้องเข้ามาอยู่โครงการนี้อยู่ดี
เผ็ดมันส์บันเทิง